Let's get
ใครที่อยากผอมอยากหุ่นดีนะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วันนี้จะมา unboxing นะคะ เกมข้างในนี้นะคะก็คือ Let's Get Fit นะคะ เป็นเกมของ Nintendo Switch นะคะ เป็นแนวแบบออกกำลังกายนะคะ หุ่น firm หุ่นเซ็กซี่หุ่นเพรียวบางนะคะ หรือว่าหุ่นเท่ๆเนี่ยก็คือต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามา unboxing กันก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเวนดี้จะมาลองเล่นเกมให้ดูนะคะว่าข้างในเขามีเกมอะไรบ้างนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปกันเลยค่ะ โอเค อุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลย โอเค ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ อันนี้ก็คือใส่ที่ข้อมือข้างขวานะคะ แล้วก็ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็คือขาข้างซ้ายนะคะ อ่ะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ
Let's put our mind to it. Here we go. Pay attention to your form to get better results and prevent injuries. Almost done. One more left. Get ready for our next move. Let's get in position. All right, good energy. Great energy.
Just a bit more. Nicely done. Last one. Let's continue. Let's get it started.
Yeah.
Almost done. Nicely done. All right, good energy. One more left. Get ready for our next move. Let's get it started. Let's get it started. You're doing great. Great energy. Almost done. Nice control. Last rep. Good job. Take a little time to breathe.
โอเค อันนี้นะคะเวนดี้ลองเล่นหมวดที่ใช้แขนเป็นหลักนะคะ งั้นเดี๋ยวเวนดี้จะลองเปลี่ยนเป็นหมวดที่ใช้ส่วนอื่นบ้างนะคะอ่ะ อันนี้นะคะเวนดี้ลองเลือกแบบ cardio นะคะ แบบ easy นะ ลองดูค่ะ
Here we go. Good, right? Let's carry on. Here we go. You got it. Let's party till dawn. Shining like a star. Almost there.
โอเค พักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ ประมาณหนึ่งนาที
All right, time for our next set. Yay! Get ready for our next move. Go!
โอเค อันนี้นะคะก็คือ cardio นะคะ แบบ easy นะคะวันนี้ลองเล่นแบบ สองสาม ท่านะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยววันนี้จะลองเปลี่ยนโหมดนะคะ เป็น ดูซิว่ามี โหมดอื่นที่แบบน่าเล่นอีกไหมนะคะ โอเค โหมดนี้นะคะ คือจะเน้นเรื่องช่วงขานะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่ามีท่าอะไรบ้างนะ
Inhale while relaxing and exhale while tensing. Almost done. Last one.
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พร้อมกันหรือยัง <laughs> คือถ้าเมื่อกี้นะคะ ที่เวนดี้ลองเล่นให้ดูนะคะ ก็คือมี อ่า ช่วงบนนะคะ แล้วก็ อ่า cardio แบบ easy นะคะ แล้วก็อันที่สามเนี่ยก็คือช่วงล่างนะคะ เน้นพวกขานะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ Let's Get Fit นะคะ อ่ะ ใครอยากผอมก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วก็ <laughs> ออกกำลังกายเยอะๆนะคะ เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็ไว้เจอกันในที่คลิปถัดไปนะคะ ส่วนวันนี้ บ๊ายบาย